สวัสดีครับพี่พร
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สัมภาษณ์พี่หน่อยเกี่ยวกับ โรคที่พี่เป็นเนาะ
ครับ
ครับพี่เป็นโรคอะไรมาบ้างครับตอน นานยังที่รู้ตัวเองว่าเป็นโรคครับเป็นอะไรครับพี่
คือผมเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะครับก็
อ่าฮะ ครับ
ขั้นแรกเลยก็คือมีอาการถ่ายไม่ออกนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ถ่ายเป็นมูกเลือด
อืม
ครับทีนี้ก็ไป ที่โรงพยาบาลไปเช็คดู
อืม
ปรากฏว่าเป็นเชื้อร้าย ก็คือเป็นโรคมะเร็งนะครับก็เลยไปผ่าตัด
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้จักสมุนไพรของเราเลยนะครับอย่างของนี้ยังไม่รู้จักเลย
ครับ ครับ
ครับก็เลยไปผ่าตัดออก พอผ่าตัดออกแล้วเนี่ย คือมะเร็งของผมมันเป็นอยู่ในช่วงที่กำลังแพร่
อืม
นะครับกำลังกระจาย
ครับ
ทีนี้หมอบอกว่ามีให้ผมเลือกอยู่2กรณีก็คือ1กรณีที่1ก็คือต้อง ให้คีโมแล้วก็ฉายแสง
อืม
นะครับ
อืม
2ก็คือ ตัดออกแล้วเนี่ยมันยังมีเชื้ออยู่
อืม
ให้เราไปตรวจแล้วก็ ตัดออกทุกปีถึง2ปี
เย้ย
ครับ
ปีสองปีตัดครั้งปีสองปีตัดครั้งเนี่ยนะ
ครับถูกต้องครับ
เอา
ครับทีนี้พอตรงนี้แล้วเนี่ยพอไปผมก็เลือกประเด็นที่2เพราะว่าผมไม่อยากไปฉายแสงเพราะว่าคนแพ้เนี่ยเขาบอกว่าถึงขนาดอ้วกก็ไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะผมก็ตัดสินใจว่าโอเคลองเพื่อมีโอกาส
อืม อืม อืม
ที่จะกินยาอยู่แล้วหายผมคิดอย่างนี้
อืม ครับ
ผมก็เลย ก็ไปเช็คอยู่ตลอดเวลามันก็มีก้อนเนื้อขึ้นมาเหมือนเดิม
เหรอ
ที่ผ่าตัดไปมันก็จะมีสะสมขึ้นมาอีก
มีมาเพิ่มอีก
มี
อืม
ตรงที่เราตัดไปนะมันจะมีสะสมขึ้นมาอีกเป็นก้อน
ครับ
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เนี่ยผมเองนี่ก็ คือ เริ่มมีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จนได้มีผู้แนะนำ เป็นลูกค้าของผมเองนะครับ
อ๋อ
ไปทำรถซึ่งผมเองก็เปิดอู่ซ่อมรถ
ครับ
นะครับก็แนะนำให้ผมเนี่ยลองทานดู
อ๋อลองทานยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงดู
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนจะทานถามนิดนึงตอนนั้นตอนที่พี่รู้ตัวว่าเป็นมะเร็งเนี่ยตอนประมาณพศเท่าไหร่พี่
ซึ่ง
กี่ปีละ
ก็ตอนนั้นก็ประมาณ6ปีจากนี้ขึ้นหลังนะครับ
6 ปีที่แล้วใช่ไหม
6 ปีที่แล้ว
อ๋อแล้วหลังจากรู้ปุ๊บเนี่ยนานไหมครับกว่าจะตัดเอ้ยกว่าจะไปตัดลำไส้เนี่ยครับ
ก็นาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าเป็นโรคมะเร็งแต่ผมรู้แต่ว่าผมเป็นคนทานเหล้าเยอะ
ครับ อ๋อ
นึกว่าคนทานเหล้าแล้วจะเวลาจะถ่ายอะไรมันจะถ่ายยากใช่ไหมครับผมถ่ายก็
อ๋อมันมีอาการยังไงบ้างพี่
ถ่ายยากมาก
เหรอ
ถ่ายยากออกยากแล้วก็ออกเป็นเล็กๆเลยมันคือมันบีบลำไส้มันบีบเล็กๆแล้วก็ปวดมากปวดจนถ่ายไม่ออก
อ๋อฮะ เหรอ
แล้วทีนี้บางครั้งเนี่ยผมต้องใช้ยาสวน
อ๋อ
ก็ถ่ายไม่ออก
อ๋อ
แต่พอมันนานๆเข้ามันปวดหนัก นั่นแหละถึงจะดันออกมา
อืม
แล้วทีนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะ มันจะเป็นดำๆนะครับถ้ามันมีเลือดผสมผมก็เลย
อ๋อ อ๋อ
มาคำดูที่ท้องมีก้อนๆนะ
ครับ
แต่เราก็นึกในใจว่า เป็นก้อนๆก็คงจะเป็นอุจจาระที่เราถ่าย ไม่ออกก็คงจับตัวมันแข็งๆคิดอย่างนี้เจียงแรกไปเอามาถ่ายเป็นเลือดพอมาดูข่าวดูอะไรที่เขาเป็นผมก็เลยมันเหมือนเราเลยใช่ไหม
อืม อืม อืมอืม
ผมก็เลยไปตรวจดู
ที่โรงพยาบาลไหนครับ
จุฬา
จุฬาอืม
แล้วก็เลยตัดออก
อ๋อหมอบอกตั้งบอกวันนั้นเลยป่ะ
ครับวันนั้นเลย
ว้าว
ผมบอกวันนั้นเลยว่าคุณเป็นโรคมะเร็งโอ้โหระยะแพร่แล้วนะเนี่ยใช่ไหมทำไมปล่อยขนาดนี้
แล้วเป็นไงวะหัวใจเป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็
พอฟังบอกว่าเป็นโรคมะเร็ง ทำใจได้ไหม
ทำใจไม่ได้เพราะจู่ๆแล้วมารู้ทันทีเลยเนี่ยแล้วก็ หมอให้บอกให้นัดก็คือนัดเลยอีก2 วันผ่าเลยเพราะว่าจะไม่ทัน
อืม
ผมก็รับไม่ได้แล้วก็คือมันเหมือนกับอะไรที่ มันรวดเร็วเกิน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
พอ มันตัด จริงๆอ่ะ การเริ่มจะตัดเนี่ยเขาจะให้ยาไปทานก่อนยาล้างอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อ ครับ
ยาล้างลำไส้เพื่อที่จะตัดอดข้าวอดน้ำอดอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อ ครับ
พอตัดออกมาแล้วนี่ พอไปดูเนี่ย มันเป็นเชื้อมะเร็งที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมาก
อืม
แต่ผมตัดออกมาแล้วผมก็รู้สึกไม่กังวลเท่าไหร่นะเพราะว่าผมรู้ว่า
อืม
มันต้องมีอะไรดีๆแน่ๆที่ เพราะว่าหลายคนที่ตัดไปแล้วก็ไม่เสียชีวิต
อืม
ผมก็เลยมาเจอยาสมุนไพรตัวนี้
อืม
นะครับพอช่วงก่อนผมจะมากินเนี่ยผมมีอาการขึ้นมาอีกนะ
อืม
คือผมถ่ายไม่ออก
โห
แล้วก็บิดแล้วถ่ายไม่ออกแต่ไม่มีก้อนนะแต่ว่าจะเริ่มนี่แหละเหมือนแรกๆที่ผมเป็นเลย
เหรอ อ๋อมันย้อนกลับไปเหมือนช่วงแรกๆเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เหมือนเริ่มต้นอีกแล้วอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่ามันเริ่มต้นแล้วนะ
ครับ อืม
เริ่มต้นขึ้นมาอีกแล้วนะประมาณนั้นผมก็หยุดกินเหล้า
อ๋อครับ
แล้วผมก็มาทานยาตัวนี้แทน
อืม
ผมทานไปประมาณสักขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งขวดใหญ่ขวดเล็กตอนนั้น
ขวดใหญ่
ขวดใหญ่อะ
ก็รู้เลยว่าผมเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
เปลี่ยนแปลงยังไงพี่บางพี่ในความรู้สึก
เปลี่ยนแปลง หนึ่ง นอนหลับง่าย
อืม
สองก็คือผมถ่ายปกติคือถ่ายที่แรกกินเข้าไปที่แรกเนี่ยมันจะปวดมากนะ2-3 วันแล้วก็ค่อยๆถ่ายออก
อืม อืม อืม
คล่องขึ้นคล่องขึ้นคล่องขึ้นจนรู้สึกทุกวันนี้ปกติ
อืม อืม อืม
ก็คือปกติถ่ายปกติระบบลำไส้นี่ปกติ
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็การหลับการอะไรพวกนี้ก็ อีกอย่างหนึ่งมันมีผมเป็นโรคภูมิแพ้
อืม
ก็
ภูมิแพ้แบบไหนพี่
ภูมิแพ้เป็นโรคหอบหืด
อ๋อหอบหืด
ก็มีผลตรงนี้ดีขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลวงเสริมมากๆ
ครับ อืม อืมเป็นหอบหืดขนาดไหนพี่ต้องใช้ต้องพ่นเลยเหรอ
ต้องพ่น ถูกต้องครับพ่นทุกวัน
อ๋อแสดงว่าอาการหนักเนาะ
ครับพ่นทุกวัน
พ่นพ่นทุกวันเลยเหรอ
เช้าเที่ยงเย็นเลย
เว้ย
จริงๆ
ถามเวลาเลยเหรออ๋อ
ครับถามเวลาเลย
อ๋อ
คือผมจะเจอฝุ่นไม่ได้
อ่า
เจอแอร์ไม่ได้
อ่า
เจอลักษณะที่อะไรที่เป็น มันจะมี คือปกติเราใช้ชีวิตธรรมชาติเจออะไรพวกนี้เนี่ยก็ปกติไปถ้าเจอฝุ่นกระทันหันอย่างเงี้ยหรือว่าเจอสารเคมี
อืม
หรือว่าน้ำหอมนี่ก็ไม่ได้
อืม
ฉีดพ่นปุ๊บนี่ต้องอึบเลยครับทันทีเลย
เหรอ โอ้
ทุกวันนี้ดีขึ้นพ่นยังไงก็
อืม
ก็ไม่มีอาการนั้น
ทุกวันนี้ยังต้องใช้ไออุปกรณ์พ่นอยู่ไหมครับ
นานที
นานๆทีนะ
นานทีเพราะตรงนี้ทุกวันนี้ผมยังดูดบุหรี่อยู่
อืม อ๋อยังดูบุหรี่อยู่
นะครับ
ไม่แล้วไม่แพ้กลิ่นบุหรี่เหรอแหมแพ้กลิ่นน้ำหอมแล้วไม่แพ้กลิ่นบุหรี่เหรอ
แต่ถ้าไม่ดูดบุหรี่ ก็มันตรงนี้มันแพ้เหมือนกันแพ้เหมือนกันเพราะดูดบุหรี่ทุกครั้งเนี่ย ต้องพ่นทุกครั้ง แต่ทุกวันนี้ดูดไม่ต้องพ่น
อ๋อ อืม
นะครับแต่มันจะไปแพ้พวกน้ำหอมที่แบบ ที่เราไม่ชินอ่ะ
อือฮึอือฮึ
นานๆทีไปเจออย่างเงี้ยเนี่ยแปลกๆจริงปุ๊บเอาเลย
แปลกๆกลิ่นนะ อืม
หรือแอร์อะไรประมาณนี้นะแต่ทุกวันนี้แทบจะไม่
อืม
ได้พ่นเลย
อืม
ครับ
แล้วเรื่องมะเร็งของพี่เป็นไงบ้างยัง ไม่มีอาการอะไรแล้วตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีอาการใดๆที่สอนให้ผม
นะครับ
คือปกติแล้วในกินเหล้าเนี่ยจะมีอาการเลย
ครับ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้วกินได้สบายๆ
อืม
กินเหล้ากินเบียร์ได้สบาย
อืม
ก็
แม่สบายตรงนี้เนาะกิน
ครับ ก็
กินเหล้ากินเบียร์ด้วยความปลอดภัยไม่มีปัญหา
ครับ ครับจริงๆผมเป็นคนชอบเที่ยวแต่ก่อนโน้นนะ
อ่า
ชอบเที่ยวแล้วก็ไม่ค่อยรักษาตัวเอง
ครับ
ทุกวันนี้พอจริงๆแล้วถ้าผมกล้าบอกได้เลยว่าถ้าแต่ก่อนโน้นถ้าผมมา ทานยาสมุนไพรอย่างเหิงอยู่ตลอดเวลานี่
อืม
โอกาสที่ผมที่จะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งตรงนั้นนี่คงไม่มี นะครับเพราะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเรารู้จัก
อืมครับ
มันไม่ดีแค่กินยาอย่างเดียวแต่เรารู้จักดูแลสุขภาพเราด้วย
อืม อืม
ในส่วนหนึ่งเพราะว่าเรารู้จักคนแต่ละคนที่เป็นหรือ คนที่อยู่รอบข้าง
ครับ
ของบริษัทของเราเนี่ย
อืม
มีแต่คนที่ค่อนข้างที่จะดูแลสุขภาพ แต่ผมอยู่ในวงโน้นอ่ะคือไปอยู่กลุ่มที่ไม่ค่อยจะใส่ใจเรื่องสุขภาพ
อืม อืม
ครับตรงนี้ก็มันผิดสถานที่ครับแต่ถ้าผมรู้จักเลยตั้งแต่10
อืม
ปีที่แล้ว
อืม
ตั้งแต่บริษัทหรือว่าถูก7 ปีที่แล้วที่บริษัทเริ่ม
ครับ
มีผมก็คงจะ
อืม
ไม่ได้เสี่ยงอย่างขนาดนั้น
อืมแล้วที่พี่กินหยงเหิงครั้งแรกนี่สักกี่ปีมาแล้วพี่
ไม่ถึงปีครับ
ไม่ถึงปีเหรอ
ไม่ถึงปีครับ
ที่อาการมันแทบจะหายหมดแล้วทุกวันเนี้ยนะไม่ถึงปีนะ
ครับ ไม่ถึงปีครับผมบอกไว้เลยว่าตอนนี้ผมหายแน่นอน
อ๋อ
ก็คือไม่มีอาการแล้ว
แล้วไปเช็คหมอบ้างไหมครับ
ไม่มี ไปเช็คครับ
ครั้งสุดหมอเขาว่าไงบ้าง
ตรวจแต่ว่าผมไปตรวจเลือดผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่า
อืม